สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เจ เค โน นำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ชมนะคะ เป็นบ้านอายุเยอะนะคะ ครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะ สองชั้น อยู่ในแหล่งของชุมชนนะคะ ล้อมรั้วเรียบร้อยค่ะทุกท่าน ราคา หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ พร้อมโอนได้เลยค่ะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ เป็นบ้านสองชั้นลักษณะตามรูปนะคะ อยู่ที่บ้านโนนไฮ ตำบลกู่สวนแตง ตำ ตำบลกู่สวนแตง หรืออำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ พร้อมโอนได้เลยนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ เป็นที่ดินโฉนดคุดแดง สาธารณูปโภคครบครันนะคะ ที่ดินโฉนดนะคะ ติดทางสาธารณะเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยค่ะทุกท่าน ท่านอาจจะรีโนเวทตัวบ้านนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ พอพื้นเดิมนะคะ ก็จะเป็นบ้านที่อายุค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ท่านสามารถรีโนเวทกันได้นะคะ มาส่งต่อด้วยราคาเบาๆด้วยค่ะ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้น ราคาแบบนี้มีกันไม่บ่อยนะคะ ท่านเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาบ้านและที่ดิน อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านนัดชมพื้นที่กันได้เลยนะคะ ติดต่อโทรคุยตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ สำหรับวันนี้ เจ เค โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ